และแล้วผลการตัดสินผลการแข่งขันครับ ผลการแข่งขันครับ
ที่เมื่อเรือทางหัวจะแล้วเยี่ยมคุณเยี่ยมนะครับว่าเรือหกจะหกจะ
มาแล้วจ้า
ออกมาแล้วลูกบอลลูกเดียวครับเจ้าสุริยานะครับยังไม่ได้ใส่นามสกุลเข้าไปเจอกับธิดาเพลงพินธิดาเพลงพินครับร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างหนีคุณจะลงบนสนามและดูจากสายตาคุณยายหัวยังพายไปเห็นจะได้ต่างคนต่างบี้แล้วไม่ยอมความนี้เท่าไรใส่มาเต็มที่ต่างคนต่างนี้ครับสาวคุณศรีคุณพันธ์ครับเจ้าสุริยาร่องน้ำแดงก็ฝั่งทางนี้เจอกับเทพธิดาเพลงพินธิดาเพลงพินก็ฝั่งทางโน้นเอาละเว้ยต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างนี้ดูจากสายตาแล้วธิดาเพลงพินธิดาเพลงพินร่องน้ำน้ำเงินเริ่มจับพายเลยใส่อีขึ้นมาตรงนี้หนีขึ้นมา
ใช่ โอ้โห พายให้หน่อยพายให้หน่อย น้ำเงินกับแดงครับ ทำไมฝั่งนั้นแซงตลอดเลยฝั่งนั้นนำตลอดเลยครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม่ได้ไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้มีเท่าไรใส่กะเลียหัวจะไปพายท้ายก็จะไปเปิดอัดเข้ามาเริ่มหนีหนีตีเรือจากธิดาเพลงพินธิดาเพลงพินเอาละเว้ยเอาละเว้ยนำมาก่อนนำมาก่อนแม่สองใบดันกันชิงไว้ชิงเก็บธิดาเพลงพินเริ่มหนีแล้วจ้า
ร่องน้ำร่องน้ำน้ำเงินอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ โอ้ย นำมากห่างมาก
หนีหนีหนี
อันนี้ห่างมากเลยไม่สูสี
หนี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 คนไหวใจใหญ่ไม่ออกมาดูกันธิดาเพชรพินร่องน้ำ
อันนี้คือสามสิบฝีพาย
ร่องน้ำน้ำเงินในขณะนี้โอ้ปัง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 มองไม่เห็นโอ้โหมองไม่เห็นในขณะนี้แต่ว่าดูแล้วคุณ
อันนี้เหมือนเขาพายเราอันนี้เขาพาย
ออกมาน้ำเงินแซงไปแล้ว
ห่างมากอันเนี้ย
แล้วครับธิดาเพพินธิดาเพพินมีประมาณหนึ่งลำเรือยังดูดียัง
เขาก็ไม่ได้รีบด้วยโอ้โห
ดูดิพ่อเขานำแล้วเขาก็
หนีอยู่เพพินธิดาเพพิน
ผ่าน
ยังดูดียังหนีอยู่คุณสีว่ายังไงคุณสีคุณพันคุณสีคุณพันกับแก้วสุริยามาแล้วบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาเพพินหนีแล้วก็
เริ่มสูสีแล้ว ยังไงเขาก็เข้าก่อน อ่ะ
เรือเข้าเส้นชัย
แม่ หลุดออกจากทุ่นเรือนะครับเที่ยวที่ยี่สิบแปดนะครับยาวใหญ่ใส่ขึ้นมา
มาแล้วมาแล้ว
อาร์ สิบห้า พี วาย สาม เอ มีประเทศอัศวินวารีครับจากท่าสะพานน้ำแดงเจอกับสองคนหูเหลือง
เรามาลุ้นกันนะว่าน้ำเงินหรือแดง
จะได้
เราแข่งไปสามรอบแล้วน้ำเงินเข้าตลอดเลยครับ
ขอแดงแดง
อ่า ตอนนี้น้ำเงินก็นำอีกนะเนี่ยดู
เรือใหญ่ใส่กันขึ้นมาครับดูจากสายตาแล้ว
โอ้ยน้องอันนี้สูสีอันนี้สูสี วันนี้สูสีมากครับเอาพากันหน่อย สูสีมากครับ
ระวังระวัง
ใครนำครับใครนำ
อันบอกให้เอาขามา
อ้าว โอ้โหสูสีมาก ดูดูออกไหมอ่ะใครนำ
ดูดูฟ้าฟ้าฟ้า
น้ำเงินน้ำเงิน ไม่ เหมือนเท่าเท่ากันเลยครับตอนเนี้ย
แค่แดงแค่แดง
เออมันเท่าเท่ากัน โอ้ น้ำเงินนำน้ำเงินนำ ตอนนี้น้ำเงินนิดเดียวเองครับนิดเดียว นิดเดียว เฮ้ยน้ำเงินนำอีกแล้ว ไปแล้วครับ หนีได้แล้วครับ ทันไหม ไม่ทัน มันจะโดนยายฟังแม่พูดไหม ไม่ เอาเอาแล้วสีแดง สีแดงนิดเดียวนิดเดียว อยู่ดีๆ อุ้ยสีไหนสีแดงสีแดง สีแดง โอ้อย่างสูสี
รอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ ครับเพราะว่ายังอยู่ต่อ
เที่ยวนี้เที่ยวนี้ อยู่ร่องน้ำแดงฝั่งทางนี้เติมกาแฟสีธรรมชาติทองรถน้ำเงินฝั่งทางโน้นครับหลังจากนี้แม่ทีก็ต้องหัวกันไปแล้วเยี่ยมคุณเยี่ยมนะครับว่าเรือหกจะยังหกจะยังต้องทำโกงหกคือได้มีไม่ได้ขึ้นอยู่ที่แม่สีธรรมชาติทองมาเป็นเรือเรือเรือสีสองร้อยยี่สิบเรือที่เราใน เราจะดูว่าแม่ ตีว่าไง
ของไทยครับมาดูที่ ที่
บุรพา
ได้แล้ว
และสุด บุรพาอาจจะเลือกให้มันคุ้มเลยแม่
จุดจุดประสงค์คือมาหาอันนี้ เดี๋ยวเอามารีวิวหน่อยพี่ลาขอขอไม้หน่อยพี่ลาเออโชว์ ตึงตึงตึงในที่สุดเราก็ได้สิ่งที่เราต้องการ <laughs> ไหนอ้วน
กระเด็น
ไหนอ้วนดูสิ
กระเด็นเลยเมื่อกี้กระเด็นนี่เลย
อ้วนโชว์ ไหนของอ้วนอะไร อื
หวัดดี
ม
หน้า เออ ขอ